โอเค ทีนี้เราก็จะมาเริ่มจากตรงนี้ก่อน เป็น Open Network เปิดขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะตั้งค่ารหัสใหม่ ไปที่นี้ สักครู่ สักครู่ใจเย็น
อย่าเพิ่งอะไรใส่กูกูเพิ่งเรียกมึงแค่สอง
โอเค แล้วก็เปิดมาเราก็จะไปที่อินเทอร์เน็ต เพื่อที่จะเปลี่ยนรหัสตรงนี้ รหัสตรงนี้ก็คือไม่ได้รหัส ไปที่นี่นะคะ ดูที่รหัสตรงนี้เราเปลี่ยนสักประมาณ เรารีหน่อยดีกว่า รี รีแล้วมาพิมพ์ใหม่ตรงนี้ หนึ่งเก้าสองนะ จุด สองสองสอง แล้วก็จุดหนึ่ง เป็นอันนี้ หนึ่งเก้าสอง เหมือนเดิม จุดหนึ่งหกแปด แล้วก็เป็นสองสอง แล้วก็จะเป็น อันนี้จำบอกจำนวน ขอโทษค่ะ อันนี้จะเป็นการบอกจำนวนเครื่องที่เราจะให้แชร์ได้ ก็จะมาสิบเครื่องพอ สิบเครื่อง อันนี้เป็นแปด แปด แล้วก็แปด แล้วก็แปด อันนี้ก็กดโอเค โอเค แล้วก็กดค้างออกไป โอเค แล้วทีนี้เราก็จะไปที่ เราจะไปที่ เราก็จะกดคลิกขวาหลังจากที่เราตั้งอะไรเสร็จแล้วไปที่ property เสร็จแล้วเราก็มาที่ rename this พี ซี แล้วก็ไปที่ชาญ อันนี้นะคะ เป็นที่แปด อันนี้คือตั้งไว้แล้วเรียบร้อยก็คือไม่ต้องเปลี่ยน แต่ว่าอันนี้เราจะต้องไปที่ทุกเครื่องเลย เปลี่ยนแบบนี้ทุกเครื่องเลย ตั้งชื่อใหม่ทุกเครื่องเลยนะคะ เพื่อที่จะได้ให้มันเสร็จเรียบร้อย มา เดี๋ยวพาตั้งก่อน ก็คืออันนี้เราจะเปลี่ยนเป็นสักประมาณ สิบเอ็ดไหม พี ซี สิบเอ็ด ไป แล้วก็กดโอเค yes sir yes ไปเลย คือว่าเราตกลงที่จะเปลี่ยนแล้วเรียบร้อย แล้วก็รอรี restart แป๊บนึง reload แป๊บนึงนะคะ ทีนี้ก็กดโอเค โอเคนะคะ แล้วทีนี้กด close แล้วก็เป็น restart new ก็คือรอให้เครื่อง restart ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะทำแบบนี้ทุกเครื่องเลย คือเปลี่ยนชื่อทุกเครื่องเลย ที่ this พี ซี ของเราตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปที่ drive D จะอยู่มุมนี้ drive D ของเรา แล้วก็มาสร้างโฟลเดอร์ หกหกศูนย์ศูนย์หนึ่งสองห้าสอง เป็นรหัสนักศึกษาเองนะคะ ในนี้ก็ไปที่กดอันนี้ แล้วก็ไปที่ เอ่อ give access to นะคะ แล้วก็กดอันนี้เลย เราก็ไปดูอันนี้เป็น everyone แล้วก็ add แล้วก็เปลี่ยนเป็น red white นะคะ แล้วก็แชร์ โอเค ทีนี้เรากดคำว่า done ต่อไปเราก็จะไปดูที่เครื่องสองกัน
โอเค
โอเคอ่ะเรามาที่เครื่องสอง เครื่องสองก็เหมือนกัน ไปที่ Open Network กดเข้าไป ทีนี้เราก็จะมาเปลี่ยนรหัสเหมือนกันเลย คล้ายๆกันเลยค่ะ จะได้ลิงก์เข้าหากันได้ ตรงนี้นะคะ โอเค กดพิมพ์กัน หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปด อ่ะ แล้วไปเป็นอย่างงี้ สองสองสอง สอง อันนี้เครื่องที่สอง ต้องเป็นเลขสองนะคะ อันนี้กดไปไม่มีอะไรเกิดขึ้น หนึ่งเก้าสอง หนึ่งหกแปด สองสองสอง ทุกคนอย่าลืมว่าวงแลนเราจะต้องไม่ซ้ำกันนะ วงแลน อย่างเช่นว่าแบบเพื่อนตั้งหนึ่งสองสาม เราก็ต้องเปลี่ยนจากวงแลนของเราใหม่นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่ลิงก์เข้าหากัน ง่ายได้ง่าย สิบเครื่องเหมือนเดิม นี่เป็นแปด แปด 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 นะคะ แล้วก็กดโอเคไปเลย โอเค แล้วก็กดอันนี้นะคะทุกคน โอเค เสร็จแล้วเราก็ไปที่ This พี ซี นะคะ แล้วก็ไปค้นหาที่ไดดี กดพิมพ์โค้ดเมื่อกี้เลย หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสองสองสอง แล้วก็จุดหนึ่ง นี่ ขึ้นไหม นี่ขึ้นแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมา map map มัน เป็น y เนาะ ตัว y ทุกคนจะเอาชื่อ จะเอาขึ้นต้นด้วยตัวอะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าก็แล้วแต่เลยเอาที่เราจำได้เนาะ ก็ได้แล้ว ต่อไปก็จะไปเครื่องที่สามกัน อ่ะ มาเครื่องที่สามอ่ะ ไม่ต้องบอกใช่ไหมว่าเครื่องที่สามทำอะไร เหมือนเดิม ไปที่ Open Network เหมือนเดิม แล้วก็มาตรงนี้เหมือนเดิม เป็น Internet แล้วเราก็ไปอันนี้ ที่เดิมเลยของเรา พิมพ์ก่อน กดด้านล่างก่อนนะคะ User กดไป อันนี้หนึ่งเก้าสองเหมือนเดิม หนึ่งหกแปด แล้วก็สองสองสอง อย่าลืมว่าวงแลนต้องเหมือนสองเครื่องที่เราตั้งไว้นะ อย่าลืม อันนี้เป็นเครื่องที่เท่าไหร่ เครื่องที่สาม เป็น อันนี้คลิกไปเลย เหมือนเดิม แล้วก็หนึ่งเก้าสอง หนึ่งหกแปด นะคะ แล้วก็หนึ่ง เอ้ย เป็นสองสิวงแลนเนาะ ลืม แล้วก็จะเป็นสิบเครื่องเหมือนเดิม แล้วเราก็กดโอเคนะคะ พอกดโอเคเสร็จแล้วปุ๊บไป แล้วก็ไปที่ This พี ซี This พี ซี เราก็ค้นหาดิ ค้นหาว่ามีไหมอะไรอย่างงี้ ไปที่ไดดีนะคะ underscore หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสองสองสองแล้วก็ จุด หนึ่งนะคะ จุดหนึ่งนี่ขึ้นเหมือนกันเห็นไหม แล้วก็ map ดิ เราต้อง map มันนะคะ ตัว y เหมือนเดิม finish โอเค เสร็จแล้วเราจะลองไปแชร์ข้อมูลจากเครื่องหนึ่งเข้ามาให้ดูนะคะ โอเค มาค่ะ เราก็ไปที่ This พี ซี เหมือนเดิม เมื่อกี้โฟลเดอร์ที่เราสร้างอยู่ที่ Drive D ใช่ไหมนี่นะคะโฟลเดอร์เรา อันนี้เรา ลองกดที่โฟลเดอร์เราสิ อันนี้หน่อย ขยายหน่อย ย่อลงมา แชร์อะไรเข้าไปดี คิดก่อน เอ่อ แป๊บนึงนะ เออแชร์ เออ โอเค ช่างมัน มันไม่รักเรา แชร์อะไรดี เดี๋ยวดู แชร์เป็นรูป รูปตามโรงเรียน เดี๋ยวเปิด ไดดีก่อนเมื่อกี้ รหัสนักศึกษาเรา มา มาแชร์รูป อันนี้เข้าไป แชร์เข้าไปเลยนะคะ โอเค แล้วเราลองไปดูที่เครื่องสองกันไป นี่นะคะ หลังจากที่เราดันโฟลเดอร์เราออกมาแล้วนี่ มันจะเป็นอย่างนี้ เป็นรูปอะไรเราไปดู นี่นะคะ เป็นรูปที่เราแชร์มาจากเครื่องหนึ่งนะคะ เข้าสู่เครื่องสอง แล้วเราก็จะไปดูว่าเครื่องสามมาขึ้นเหมือนกันไหม โอเค เราก็มาดูกัน สรุปก็คือเครื่องสอง เครื่องสามนะคะ เราเปิดดูก่อนว่าขึ้นไหม นี่ ขึ้นเหมือนกัน มันก็มีเพียงเท่านี้ในการแชร์ข้อมูลจากเครื่องต่อเครื่องเข้าหากันนะคะ